มื้อนี้พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่สวนแตงโมน้ำหมอกแตงโมแรงแตงโมบริหนน้ำนะครับ เนี่ย ตอนนี้ตะเวนมาคืนพี่น้องคุณขอบคุณครับตะเวนทางทิศตะวันออกนะครับ ตัวนี้คือโซนอีสานล่างครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนี่ย อากาศดีครับผม เย็นสดชื่นครับ เมื่อคืนนี้บ่ลมมีน้ำหมอกลง ลงหลายแล้วครับ น้ำค้างน้ำหมอกนะนะครับ แตงโมฮอกก็สดชื่นหน่อยนึงครับอ่ะตอนเช้ามากอากาศเย็นสบายครับผมเนี่ย ที่ทุ่งนาสวนแตงโมแรงนะครับ ผม แตงโมบนคนน้ำตอนนี้ก็เริ่มเก็บบักแตงโมแล้วครับ แตงโมนั้นเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้อายุอ่ะอายุแตงโมก็เจ็ดสิบสี่วันพอดีครับ เริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับนะก็ทยอยเก็บครับผมนะทยอยเก็บส่งลูกค้านะครับเนาะขายในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับบ่ได้บ่ได้ขายให้พ่อค้าคนกลางครับนะผมก็ขายในอ่าบริเวณหมู่บ้านผมเองนะครับ ในตำบลหนองอึ่งนะครับ ผมนะเมื่อนี้ก็มาขึ้นไลฟ์สดทางช่องเทคนิคช่างสงครับนะผมมีสองช่องครับ อีกช่องหลักผมอีกช่องใหญ่นั่นคือสงชำนาญครับนะ ตอนนี้มีมีผู้ติดตามอยู่สองหมื่นห้านะครับ ส่วนช่องเทคนิคช่างสงนี่ก็ผู้ติดตามอยู่พันกว่าคนครับผมนะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งนาครับผมเนี่ย <coughs> อ่าไอ้กลับกล้องให้ชมครับผมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งท่านครับที่เข้ามารับชมครับมา <coughs> อยากให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เนี่ย ที่ทุ่งนาโซนบ้านโพหังครับตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผมเนี่ยตอนนี้แสงสีทองทั้งผู้พี่น้องที่มองเห็นนั่นก็คือ ทางทิศตะวันออกนะครับ อุบลราชธานีทางนี้ครับผมนี่นี่เฉียงเฉียงหน่อยนึงนะ เพราะว่าเราอยู่ในทิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ <laughs> บ่ได้ตรงกับภาคตะวันออกเลยพี่น้องนะเป็นโซนอีสานล่างนะครับ ตอนกลางวันนั่นอากาศร้อนหน่อยนึงพี่น้องนะตอนเย็นนี่เอ้ยตอนเช้าหรือตอนเย็นนี่ก็อากาศเย็นสบายอยู่ครับนะตอนเช้าที่มีน้ำหมอกลงเด้อในโซนอีสานล่างนะครับนะพี่น้องที่มองเห็นเนาะนะเห็นคราบน้ำหมอกครับ เห็นว่ามองไปไกลครับผมนะโซนนี้นี่ที่ผมอยู่นี่ต้นไม้หลายครับนะต้นไม้นับตามทุ่งไร่ทุ่งนาแหละครับ เนี่ย เห็นบ่เสียงนกกระเว้าฮ้อง อืม นกกาเว้าอีกานกเอี้ยงนะครับ นกพิราบหลายแห้งพี่น้องนะ บักแตงโมนี่หลายสวนครับไม่ได้กินเลย โดนนกเอี้ยงอีกาเจาะเบิดพี่น้อง บ่ยั่ง <laughs> ผมต้องมาเฝ้าทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนครับผมนะกลางวันนี่มาเฝ้านกเอี้ยงไล่นกเอี้ยงอีกากลางคืนก็มาเฝ้าโจรนะครับโจรขโมย <laughs> มื้อนี้เอารถไถมาพร้อมเลยนะครับนะรถอีแตกหน่อยนะนะ เอามาใส่ แตงโมนี่ละนะครับก็สิเก็บตอนเช้า นะครับ แล้วก็สิแพ็คใส่ถุง ส่งนะครับเนี่ยต้นเก็บไว้แต่เมื่อคืนนี่ตอนเย็นนะผมไม่ได้เอาไป ส่วนหนึ่งก็เอาไปไว้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวที่พาย่างชมนะ แถวนี้เก็บไปแล้วประมาณนะ พอท่านได้เครื่องหรอกพี่น้องเนี่ย มีแต่ลูกงามๆเลยครับนะเนี่ยตัวนี้ผมเก็บกองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนี่ย เบิ้งครับผม เนี่ยบักแตงโม ลูกสวยๆเลย นี่ก็ประมาณ สองโลกว่าเจ็บสามโลแล้วครับเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ย หนักนะครับมีน้ำหนักน้ำนะเพราะว่าแตงโมสดเนาะ แตงโมสด เก็บจากสวนสดๆเลยครับ เดี๋ยวก็สิไล่เก็บครับผมอ่ะเก็บ คือการเรียกเอาครับเรียกเอา ตัวใดสุกก็เก็บตัวใดบ่สุกก็เอาไว้ก่อนสินะ บ่ได้เก็บพร้อมกันเบิดสวนเลยครับ เพราะว่าเขาขายในชุมชนเขาเนาะในหมู่บ้านนะ บ่ได้ขายส่งพ่อค้าคนกลางนะครับ <coughs> ตอนนี้ออเดอร์สั่งเข้ามาหลายอยู่ นะครับมื้อนี้แหละสิส่งให้นะครับซุ่มที่เพิ่นสั่งไว้ก่อนนะ <coughs> คนละร้อยสองร้อยนะครับผมก็แพ็คใส่ถุง ผมก็ที่ขายถุงละห้าสิบบาทกับถุงละร้อยนะพี่น้อง ใส่ถุง ก็บ่ได้จำกัดหรอกว่าต้องจักลูกนะครับเนาะ เออ ส่วนมากก็อยู่ประมาณ เอ่อท่านลูกน้อยก็ห้าสิบบาทนะสามลูกสี่ลูกห้าสิบบาทมันนะครับลูกประมาณ สองโลสิโลกว่าๆประมาณหกหก โลหรือเจ็ดโลเด้พี่น้องห้าสิบบาทนะ ที่ผมขายอยู่นะ แบบว่าทั้งแจกทั้งแถมมันล่ะ บ่ได้ว่าจำกัดไหม <laughs> เพราะว่าเขาขายให้ชาวบ้านเขาเนาะในชุมชน แบบว่าบ่ได้ขายแบบเป๊ะๆนะครับ เออ แจกไปนำนะ นี่ครับเดี๋ยวที่ให้เบิ้งซุ่มที่มันทันได้สุก หลายอยู่ ลูกใหญ่ก็มีเดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกใหญ่ๆดีกว่าเนาะ มาดูทางนี้ครับ น่าจะ แตงโมก็เริ่มสุกคือว่าสุกหลายล่ะพูดง่ายเนาะเพราะว่ามันได้ได้ได้อ่าเวลามาแล้วครับ อายุก็เจ็ดสิบสี่วันเนาะครับเนาะ เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้ามื้อนี่คือนะครับสังเกตเบื้องต้นมันเหลืองๆพี่น้องมั้งเนาะเนี่ย ต้นจะเหลืองนะครับใบเขาเลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยลักษณะเนี่ยคือแตงโมเขาเริ่มสุก เริ่มสุกหลายแล้ว ช่วงนี้ก็แตงโมออกมาโอ้หลายเลยพี่น้องส้นกันหลายล้านหลายหลายเจ้าเลยนะครับ แต่ว่าส่วนมากเราลูกบ่ค่อยใหญ่หรอกนะ ไม่แต่ลูกน้อยๆไหมลูกลูกประมาณโล บ่พอโล ส่วนมากเลย มีสวนของผมนี่บักแตงโมลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่เลยพี่น้องบ่ได้บ่ได้บ่เล่นครับผมเนี่ยผมจะให้เบิ่งเนาะ อย่างเช่นลูกนี่ก็ประมาณผมว่าประมาณห้าโลนะครับเนี่ย เนี่ยครับสุกแล้วครับเนี่ย จะได้เก็บครับผม นี่ครับมือเพิ่นเนี่ยมือเพิ่น เหี่ยวแล้วเนาะเนี่ย ผมก็สังเกตเบื้องมือครับคันมันมือเหี่ยว คือเฟี้ยงแบบนี้เนาะ ก็โอเคครับผมเนี่ยแตงโมเฮาถือว่าสุกครับนะ แล้วก็ข้อฟังเสียงมึงนะเนี่ย กิ้งคุรูมาน นะครับโอเคครับผม ดังปึ้งปึ้งเลยเนาะ <laughs> นะครับลูกนิ่งนี่ประมาณโอ้ลูกนี่ประมาณสี่โลกว่าครับนะนะ สี่โลกว่าแล้วครับอืมเนี่ย กิ้งไว้เลย ที่ผมเห็นแถวนี้เนาะที่เพิ่นปลูกพร้อมๆกันนั่น ไม่ใช่ลูกน้อยๆเด้พี่น้องลูกซ้ำ ซ้ำมะพร้าวใช่ไหมเนี่ย บ่มีลูกไง ของผมนี่ถือว่านี่นี่ก็ลูกกว่าๆนี่ กลางๆนะลูกลูกกลางๆตัวนี้ว่าท่านได้สุกครับผมนี่นี่เขียวอยู่ เขียวอยู่ก็เอาไว้ก่อนนะ <laughs> ครับ ก็ที่เรียกเบิ้งแบบนี้ล่ะเรียกเบิ้งทุกลูกเลยเบิ้งพี่น้องมึง ห้อยนอนมันจ่อเนาะ จ่อเปียกมันน่ะ เบิ้งมือเขาเหี่ยวยัง แล้วยังเขียวอยู่ครับนี่ เขียวอยู่ ลูกใดที่มันออกก้อนนั่นออกหัวปีพี่น้อง นี่ครับมือที่มือ เนี่ยมือเหี่ยวเลยตัวนี้ สุกแล้วล่ะตัวนี้เนี่ย <laughs> มือเหี่ยวแล้วนั่นลูกนี่ก็โลกลัวนะครับเนี่ย กำลังงามแล้วครับ อืม เก็บ ทิ้งไว้นี่ละเดี๋ยวค่อย เอาใส่กระสอบไป ใส่รถนะ เนี่ยครับเมื่อคือเพิ่นในต้นเพิ่นที่เลี้ยงเลยนะ เนี่ยพร้อมแล้วครับเนี่ย เบิ้งครับผม นะ กินครูมพูนเลย <laughs> พร้อมแล้วครับ พร้อมจำหน่าย โอ้ตัวนี้หลุดเลย อืม เอาสุกเลยละ <laughs> วันนึงกิ้งไปเลยหลุดปลองรถ เนี่ย โอ้สุกอยู่หรอกครับมือเหี่ยวแล้ว อืมสุกโอเค อืม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะ มื้อนี้พามาชมหมักแตงโมน้ำหมอกแตงโมแรงครับ หมักแตงโมบ่ได้หดน้ำพี่น้อง มาเก็บหมักแตงโมครับเนี่ย เอา คุณพี่น้องเสียงเพิ่น ตัดไม้ <laughs> เสียงเคียงตัดไม้ครับผม เอาเช้านี้ก็ทักทายตรงนี้แหละนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชมครับผมเนี่ย ให้ชมให้ชมบรรยากาศมานอกมาหน้าครับเนี่ยส้น ทงไฮทงหน้าในจังหวัดศรีสะเกษครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนะ อากาศบริสุทธิ์ดีครับผมสำหรับโอ้ ยิ้มยิ้ม สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม โดนๆขึ้นไล่สดทีนึง นะครับ ตัวนี้เป็นหุ่นไล่กา ผมเฮ็ดไว้ล่ะ <laughs> เฮ็ดไว้กา นี่ครับแฟนไว้วันนี้แหละให้มันเวลาล่มมามันก็ตี ตีให้มันพัดไปพัดมานะครับอ่ะ ส่วนตัวนี้ก็ตะข่ายเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บนึง ตัวนี้ตะข่ายเฮ็ดหลอกอีกาไว้ครับเนี่ย เนี่ย เขาเห็นเขาก็ว่ากล้าเขาใกล้อยู่พี่น้องนะแต่ว่าเขาก็ไปลงทางอื่นแหละนะ ลงมุมอื่นนะมุมนี้เขาบ่ลงเลย มองที่มีตะข่ายเนี่ยครับผมเนี่ย <laughs> เขาก็ย่านเขาก็ย่านเขาไอ้ตุยกันเนาะเนี่ย <laughs> นะครับ นกลาแห้งครับผมหุ่นนกเอี้ยงมาแล้วครับนกเอี้ยงกาว่าวอีกานะครับเพราะว่าโซนนี้ต้นไม้หลายแห้งนะ ต้นไม้ยังหลายอยู่ครับในโซนอีสานล่างนี่จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้องเขาก็เอาง้อควายมาผูกแล้วครับเนี่ย เอาคลิปไล่นี่ก็ทักทายเท่านี้ละนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ